ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้นำ รถพระราชทานชีวนิรภัยตรวจหาเชื้อโควิด -19 ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่ตลาดเมืองใหม่ครับ แรงงานต่างด้าวมารอตรวจหาเชื้อโควิดที่ตลาดเมืองใหม่ซึ่งเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่และสำนักควบคุมโรคติดต่อที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่นำรถพระราชทานชีวนิรภัยมาตรวจหาเชื้อโควิด -19 นะครับให้กับกลุ่มแรงงานต่างด้าวประมาณ 1,500 คนครับ
ซึ่งจากการตรวจหาเชื้อโควิดให้กับแรงงานต่างด้าวนะคะเป็นมาตรการคัดกรองเร่งด่วนหลังพบแรงงานต่างด้าวที่จังหวัดสมุทรสาครติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 821 รายโดยจะตระเวนไปตรวจหาเชื้อค่ะตามตลาดสดจุดเสี่ยงทั้งหมด 10 แห่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และวานนี้ได้ตรวจแรงงานต่างด้าวที่ตลาดคำเที่ยงกว่า 200 รายซึ่งผลก็เป็นลบทั้งหมดค่ะ
ผู้ติดเชื้อในกลุ่ม ที่เป็นตลาดนะครับที่เป็นห้องเย็นนะครับที่เป็นร้านค้าอาหารทะเลนะครับที่จะเชื่อมโยงโดยเฉพาะ หลายร้านก็ขับรถไปเอามาเองนะครับ แล้วก็ชุมชนที่เป็นตลาดที่มีแรงงานต่างด้าวเยอะๆเนี่ยจะเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับที่เราเข้าตรวจนะครับอย่าง
ส่วนในพื้นที่ของอำเภอแม่อายนะครับได้มีการสั่งล็อกดาวน์3ตำบลก็คือแม่อายท่าตอนและมะลิกาซึ่งรถพระราชทานชีวนิรภัยได้ลงตรวจ1ตำบล145รายแล้วผลเป็นลบนะครับที่เหลือก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน3วันนะครับ ทางด้านของบรรยากาศการค้าอาหารทะเลในตลาดเมืองใหม่ครับก็ไม่คึกคักร้านอาหารทะเลบางร้านต้องนำป้ายแจ้งว่าทางร้านนำเข้ามาจากจังหวัดอื่นไม่ใช่สมุทรสาครนะครับและก็ไปรับที่ห้องเย็นของเอกชนไม่ได้เดินทางไปรับเองเพราะว่ามีลูกค้ามาถามและไม่กล้าซื้อทำให้ยอดขายลดลงถึง20%ด้วยกันครับ
อ๋อลดลงครับ ก็ 10-20% นะครับ เพราะว่า ลูกค้าของเราใช้ของน้อยลง เนี่ยไอเราเป็นศูนย์กลางจำหน่ายมันก็มีผลกระทบตามไป ใช่ไหมอย่างร้านอาหารที่เคยสั่งของเราเงี้ยเขาใช้น้อยลงเราก็ ต้องขายน้อยลงตามไป
อย่างไรก็ตามค่ะเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ซื้อทางผู้ค้านะคะต้องคอยประชาสัมพันธ์และป้องกันตัวเองในการขายอาหารทะเลโดยการสวมหน้ากากอนามัยและล้างมือบ่อยๆด้วยค่ะ